大家一起堆雪人 มาปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกัน 冬天下雪了，小狗很想堆一个雪人。于是，小狗找到它的好朋友小猫。หิมะตกในฤดูหนาว และลูกสุนัขต้องการทำตุ๊กตาหิมะ ดังนั้นลูกสุนัขจึงพบลูกแมว เพื่อนที่ดีของเขา 小狗说：“小猫，咱们一起堆雪人，怎么样？”ลูกสุนัขพูดว่า ลูกแมว เรามาทำตุ๊กตาหิมะด้วยกันดีไหม 小猫有点不想去，它说：“天太冷了，我的手也冻了，不去，不去。”ลูกแมวไม่อยากไป เธอบอกว่า มันหนาวเกินไป มือของฉันก็เย็นจนแข็ง ไม่ไป ไม่ไป 小狗对小猫说：“那我带你去一个不冷的地方。”ลูกสุนัขพูดกับลูกแมวว่า ถ้างั้นฉันจะพาคุณไปยังสถานที่ที่ไม่เย็น 小猫非常好奇，于是它跟在小狗后面，在雪地里跑呀跑。ลูกแมวอยากรู้อยากเห็นมาก ดังนั้นเธอจึงตามลูกสุนัขและวิ่งไปบนหิมะ 小猫越跑，身上就越暖和。小狗停下来说：“怎么样？现在不冷了吧？”ยิ่งลูกแมววิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอุ่นขึ้นเท่านั้น จนเหงื่อไหล ลูกสุนัขหยุดแล้วพูดว่า เป็นยังไงมันไม่หนาวแล้วใช่ไหม 小猫开心地说：“是啊，现在我感觉好暖和。咱们一起堆堆个雪人吧。”ลูกแมวพูดอย่างมีความสุข ใช่ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกอบอุ่นมาก มาปั้นตุ๊กตาหิมะกันเถอะถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ